จ่ายเงินครั้งที่ 1 วันที่ 3 ตรงกับวันที่ 13 มีนาคม 2567 โอนเงินอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมสูงสุด 300 บาทเลยนะคะ ซึ่งใครบ้างจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงิน ต้องเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เกิดในช่วงปีพ.ศ.ดังนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เกิดในปีพ.ศ. 2501 2502 2503 2504 2505 2506 และ 2507 ค่ะ แต่ในส่วนของการจ่ายเงินจะได้รับอยู่ที่คนละ 300 บาท เพราะฉะนั้นนะคะก็จะมีหมายเหตุขึ้นมาว่าสำหรับใครที่เกิดระหว่างเดือนมกราคม และเดือนกุมภาพันธ์ 2507 เท่านั้น จะได้รับเงินไม่เหมือนเพื่อน วันนี้รับแบบไหนรับอย่างไรที่แน่ๆค่ะ วันที่ 13 มีนาคม 2567 นี้ รับเงินอีกแล้วสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ สิ้นสุดการรอคอยนะคะสำหรับปฏิทินการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลาง เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการ ลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปีงบประมาณ 2567 ค่ะ และในส่วนของวันที่ 13 มีนาคม 2567 นี้ ยังคงจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่สอบถามเข้ามาในช่องนะคะว่า เกิดในปีพ.ศ.ไหนจะได้รับการโอนเงินรอบสุดท้ายในส่วนของครั้งที่ 1 ในวันที่ 13 มีนาคม 2567 นี้ เพราะฉะนั้นนะคะฟังไว้เลย ใครที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2501 ไปจนถึง 29 กุมภาพันธ์ 2507 จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินในวันที่ 13 มีนาคม สรุปง่ายๆ คือ ใครที่เกิดในพ.ศ. 2501 2502 2503 2504 2505 2506 2507 จะได้รับการโอนเงินโอนตรงเข้าบัญชีที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน วงเงิน 300 บาท กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่มีข้อแม้นะคะว่าผู้สูงอายุท่านไหนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ และดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ในรอบการจ่ายเงินวันที่ 13 มีนาคม 2567 นะคะสำหรับใครที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 มกราคม 2507 เท่านั้น จะได้รับวงเงินแค่ 200 บาท ได้รับไม่เหมือนเพื่อนนะคะ แล้วก็ใครที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2507 จะได้รับวงเงินอยู่ที่ 100 บาท ได้รับไม่เหมือนเพื่อนค่ะ เอาละค่ะ วันที่ 13 มีนาคม 2567 ได้รับการโอนเงินอีกเช่นเคย ใครที่อยู่ในกลุ่มนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะ คลิปนี้นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ